อืม ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมา มาสู้กัน มา มาเอะ เอ้ยไม่ ฉันกลับมาแล้วฮะ ดูนี่ ฮ่าจริงๆแล้วฉันเป็นแม่มดที่ ที่แปลงร่างเป็นคนธรรมดานี่แหละ จำฉันได้ไหม ดูนี่ ฉันจะแปลงร่างเป็นคนธรรมดาแล้วนะ ฮะคิดเหรอว่าเราไม่มีพลังเดี๋ยวเราเสกให้ดู นี่ไง เอานี่ไปกินซะ ฮะ คิดว่าฉันแปลงร่างไม่ได้เหรอ ฮ่าฉันแปลงร่างแล้ว ฉันก็แปลงร่างได้เหมือนกัน ฮ่าฉันแปลงร่างแล้ว ฉันก็ยังสู้ได้ฉันก็ยังสู้กับเนยได้อยู่ดี เดี๋ยวฉันจะเสกอันนั้นให้ดู นี่ไง ฉันจะถอดหน้ากากทุกคนให้ออกมา ฮึได้เวลาถอดหน้ากากคนแล้ว ฮะ เออเออเฮ้ยทำไมตัวของเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ฮะไม่จริงนี่มันอะไรกัน เยอะมากๆ